สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้นะครับก็มาสิพามาแนะนำสมาชิกใหม่ของเฮาครับผม โอ้กำลังเรียนลงมาละ แดงแดง แดง ปอมปอมปอมพาน้องมานี่ดู ปอม ปอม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  แดงแดงแดงเอาบ่สนเลยครับ ได้สมาชิกใหม่ครับมื้อวันมาฆบูชาครับผมไปเวียนเทียนกับสาวอีสาน หลวงพ่อเลยให้ของขลังมาครับ ได้อีแดงนะครับตัวเมียชื่อแดงมาสั่น อัน หลวงพ่อเพิ่นตั้งมาครับก็เลยได้เอาชื่อนี้เลย แดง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  แดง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 เร็ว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  ปอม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  พาน้องมานี่เร็ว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  เร็ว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  เออพอดีแล้วเอาขนมมารอนู่นนี่ ปอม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  ปอมปอมปอม เร็ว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  เอาเอาเอา พ่อมูคักนี่ พ่อขนมมารอมันด้วย บ่ ปอมปอมปอม วนแดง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 เอามาจากกัน แดงแดงแดง เอ้ยมึงรู้จักซื้อมึงวะเนี่ย เอ้ย
เฮ็ดสีแถวได้บ่แล้ว
อันใด
ว่าสิปรับ
ปรับหน้าตี ได้ปอมปอมปอม ปอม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  โอ้ยนัว คือดื้อแท้นัว มานี่ดูมานี่ดู กินมานี่ ปอมปอมปอม กินมานี่กินมานี่ เอา ติดไอ้เพิ่นครับ ปอมปอม ปอมปอมปอม ปอมปอมปอม ปอม ปอม มาเร็ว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  นี่นี่กินบ่กินบ่ มา แดงแดงแดง แดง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  เอื้อเอื้อมัน เอื้อเอื้อกัดกัดนะเอื้อ เฮ้ยไปหากัดเอี้ยเออกัดไอ้กินบ่นี่กินบ่นี่ นั่นนั่นเห็นแล้วกินแล้วครับ ฮึบ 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 โดดโดดโดด โดดโดดโดด โดดโดดโดดเออโอ้หอดเลย ฮึบ เออ เอาปอม พูดน่ะทันได้กินขนมเด้อ หันหน้ามานี่ดู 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 ไอ้หมาวัด ไอ้หมาวัดเออเออเออดื้อไรครับ ต้องถือเสียอีกจัก2-3 บาทกัน ต้องฝึกค่อยๆฝึกเอาครับ โอ้ดื้อ ครับผมมื้อนี้ก็มานะครับแนะนำสมาชิก นะครับอีสานบ้านๆตัวน้อยครับ ได้มาใหม่ของขลังจากหลวงพ่อครับผม หมา เป็นพันธุ์พิทบูครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นพิทบูลลี่หรือเป็นพิทบูกัดครับ นี่เอาโดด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 จึง โดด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  โดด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  โดดโดดเร็ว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  โดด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  ไอ้หน้ายุ่งไอ้หน้ายุ่งไอ้หน้ายุ่ง อีแดงลี่ว่าสั่นพ่อเอิ้นมัน ถือตีดูได้ครับถือตีแล้วก็แล่ลี่ครับ <laughs> ก็เลยซื้อแดงลี่ ครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ